เผยชีวิตล่าสุดป๋าเทพมาหมดตัวตอนแก่ หม่ำจ๊กมกคอยใช้หนี้แทนค่ะ แม้จะถูกขนานนามว่าเทพแห่งการล้มเหลว แต่ป๋าเทพโพงามก็ไม่เคยท้อเดินหน้าทำธุรกิจของตัวเองมาเรื่อย ล้มลุกคลุกคลานเงินหมดไปหลายสิบล้าน แต่ไม่เคยถอดใจป๋าเทพนั้นมานั่งพูดคุยในรายการ เรื่องนี้ต้องขายทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะ ได้เล่าถึงเรื่องราวชีวิต และพูดถึงหม่ำจ๊กมกตลกรุ่นน้องว่า อายุปีนี้ครบ 70 ปีเต็ม อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด อยากได้เมียเด็กๆสักคนค่ะ อายุ 70 แล้วแต่ดูแข็งแรง เพราะเป็นคน กินมังสวิรัติหรือเปล่า เกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ด้วยความที่เห็นแล้วสงสารก็เลยไม่กินพวกเขา 30-40 ปีมาแล้ว ไม่ทันเลย ไปตรวจสุขภาพมา 2 ปีก็ร่างกายปกติ ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้มันเกี่ยวกับสารเคมีด้วย บางทีมันก็ทำให้ไม่ดีกับร่างกาย สมัยก่อนดังแค่ไหน เมื่อก่อนนั้นดังมากค่ะ ขึ้นเครื่องบินเป็นรถเมล์เลย สมัยก่อนนั้นค่าเครื่องบินแพงมาก ใครนั่งได้นี่สุดยอดมากค่ะ รายได้ตอนนั้นไม่เหมือนในยุคนี้ เพราะสมัยนี้ได้เยอะมาก สมัยก่อนได้ไม่เยอะมากค่ะ โชว์ตัวได้แค่ 500 ถึง 1,000 สมัยก่อนมันเยอะอยู่นะ เพราะมีเงินเก็บเยอะ เลยหันมาทำธุรกิจคือ คิดในใจมานานแล้วตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ อยากเป็นนักธุรกิจแต่ไม่ได้เป็นสักที ทุกอย่างกำลังเป็นเรื่องของเงินไม่พร้อม และ connection ต่างๆ ไม่มีธุรกิจแรกที่คิดว่า ถ้าจะทำคิดเยอะขนาดนี้ แต่คิดแล้วทำไม่ได้ แต่ธุรกิจแรกที่ทำคือข้าวสาร ขายเป็นถุงๆ ขายอะไหล่รถยนต์ทำไปทั่วค่ะ แต่ก็เจ๊งไปหมดเลย ทำธุรกิจล้มลุกคลุกคลานมาเกือบ 20 อย่างแล้ว แต่ไม่ได้นับว่าเป็นเงินหมดไปกับมันเท่าไหร่ แต่เงินที่ได้จากการทำงานในวงการก็เอาไปทิ้งตรงนั้นหมดเลย แล้วก็เพิ่งมาดอกพอกหางหมูจนป่านนี้ยังใช้ไม่หมดเลยค่ะ แต่ก็เบาลงมาเยอะแล้ว และหากย้อนเวลากลับไปได้ อยากไปแก้ไขธุรกิจในตัวไหน ไม่ต้องย้อนหรอกมันคือบทเรียนให้เราจำเอาไว้สอนลูกหลานไม่เป็นไรค่ะ มาทุกวันนี้สนับสนุนให้ลูกทำสายธุรกิจ ไม่อยากให้ลูกเข้ามาในวงการ ใช่ทำอะไรก็ได้ในเรื่องธุรกิจวงการบันเทิง มันก็ดีแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าเราอ่อนกำลังมันก็มีคุณค่า ในตอนนี้ลูกทั้งสองคนก็มาช่วยธุรกิจค่ะ มอเดอร์รอฆาตกรรมเอียงว่าใครคือฆาตกร ความเป็นอื่นหรืออคติมอเดอร์รอฆาตกรรมเอียง ความเป็นอื่นหรืออคติในเขาเจอป๋าเทพบอกว่า ทักษิณกลับมาไทยก็มานายกคนที่ 30 เป็นของกลางที่สุด